เอาตรงเงียบนะคะถ้าไม่เงียบจะไม่ได้ยินว่าเอ๊ะเขาคุยอะไรกันตัวละครตัวไหนชื่ออะไรทวนใหม่นะคะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าสิงโตกับอาหารมื้อใหญ่เอ๊ะทำยังไงถึงได้รางวัลมาเหรียญทองซะด้วยนะ นักเรียนอยากรู้ต้องใจเย็นแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอุปกรณ์ประกอบฉากค่ะการเล่านิทานต้องมีอุปกรณ์ประกอบฉากนะคะ ตามมาแล้วน้องของเรา น้องไอเฟลนะคะ เอ๊ห้องไหนเอ่ยห้องไหนเอ่ย ห้องหนึ่งทับ สามเอาตบมือให้น้องไอเฟลอีกครั้งหนึ่งอ่า ระหว่างรออุปกรณ์นะคะใจเย็นๆค่ะของดีต้องใจเย็นๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชุติพลกุลธาเทระ ชั้นป หนึ่งทับสามมาจากโรงเรียนเทศบาลเซนเตกติวิทย์จังหวัดภูเก็ต ในวันนี้ผมจะมานำเสนอนิทานเรื่องสิงโตกับอาหารมื้อใหญ่ ขอทุกท่านเชิญรับชมและรับฟังเลยนะครับ ครับ กาลครั้งหนึ่งในป่าแสนจะอุดมสมบูรณ์สัตว์ทุกตัวอยู่กันมีความสุขสุขสำราญยกเว้นแค่สิงโตจอมเซ่อซ่าตัวหนึ่งที่มันต้องทนหิวโซเพียงเพราะว่ามันจะเลือกอาหารที่กินมากเกินไป
ขออภัยนะคะพอดีวันนั้นที่ไปแข่งเขาให้ใช้ไมค์ลอยอะค่ะอ่ะ
โอ้ยหิวเหลือเกินไม่มีอาหารตกถึงท้องมาสองวันแล้ว ทำไมสิงโตหน้าตายเราอ่ะถึงไม่มีอาหารเลิศรสแสนอร่อยกินบ้างดูสิต้องคนหิวโซน่าสงสารขนาดเนี้ยโอ้ตายหมดแล้ว เมื่อสิงโตเดินชนหิวโซต่อไปเรื่อยๆหลังใกล้จะหมดแรงแล้ว แล้วมันก็ต้องมีแสงสกิดเข้ามาเหลือบไปเห็น และอุ้ยสวรรค์ทรงโปรดส่งอาหารเลิศรสมาให้เราแล้วเอ๊ะนั่นมันต้องเป็นซากม้าตัวใหญ่ๆแน่โชคดีของเราแล้วพูดใจไม่ไหวแล้วรีบไปกินดีกว่า โอ้ยฟันของฉันฟันหักหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ นี่มันท่อนไม้นี่นา กัดเข้าไปเต็มแรงเลยเราใช้ขนาดตาลายจนเห็นท่อนไม้เป็นไม้นะหรอเนี่ย
อ้าวลูกสิงโต ไปยืนทำอะไรอ่ะไปยืนกัดต้นไม้ทำไมกันจ๊ะดูสิ ฟันร่วงหมดปากแล้วนะ
เอ๊ะใครกันอ่ะใครมันเอามาเรียกลูกสิงโต อ๋อเจ้านกกระจิบนั่นเองนึกว่าใคร เอ๊ะจริงสินกกระจิบเหรอหิวอยู่พอดีเลย จับมันกินเป็นอาหารดีกว่า
ว่าไงจ๊ะลูกสิงโต ยังไม่ทันตอบได้เลยนะ
ลูกคุณลุงสิงโตเยอะมากโอ้ไม่ใช่หรอก วันนี้ฉันกำลังคิดอะไรนิดหน่อยนะ เจ้าถามว่าข้าไปยืนกับท่อนไม้ทำไมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เออคืออย่างนี้นะท่อนไม้เนี่ยมันเป็นท่อนไม้วิเศษ
มันเป็นต้นไม้ที่มีรสชาติหวานอร่อยอย่าบอกใครเชียวละ
ไม่เชื่อเจ้าลองประกาศดูสิ
อะไรกันลูกสิงโต ต้นไม้มีรสหวานได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ลุงสิงโตพูดเล่นหรือเปล่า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 ไม่ได้พูดเล่นเลย
ไม่งั้นอ่ะฉันจะไปยืนกับต้นไม้ทำไมเล่าไหนลองให้กัดบ้างสิ และเจ้านกกระจิบก็บินลงไปกัดต้นไม้แต่ว่ายังไม่ทันที่จะได้กัดต้นไม้เจ้าสิงโตก็คว้าโดนก่อน
อ๋อ ในที่สุดแล้วก็มีอาหารมื้อใหญ่กินแล้วเสร็จแน่ๆเจ้าลูกนกวันนี้จะโตอยู่ในท้องลุงสิงโตแล้วล่ะ
อ๋ออะไรนะลุงสิงโตจะกินฉันเหรอคงไม่ได้แล้วลุงฉันเนี่ยนะอาหารมื้อใหญ่ของลุงลูกนกกระจิบเล็กๆฉันนะจะเป็นอาหารมื้อใหญ่ของคุณสิงโตก็น่าเกรงขามได้ไงกันล่ะจ๊ะ
เออเออเออที่เจ้าพูดมันก็มีเหตุผลเลยนะแล้วฉันหิวมากแล้วก็มีอาหารเลย ฉันตัดสินใจแล้วไว้กินเจ้าเป็นอาหารใหญ่
เตรียมตัวได้แล้วนะ
เอาเอาแล้วนะ อ้าม
เมื่อเจ้าสิงโตอ้าปากกว้างเพื่อจะกินเจ้านกกระจิบก็ได้ยินเสียงร้องของไก่ป่าพอดี ตัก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  ตัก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 แหมวันนี้อากาศ จริงๆไหนไม่เคยออกกำลังกายสักหน่อยหนึ่งสองสามซ้ายขวาซ้ายลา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 
โอ้อาหารมื้อใหญ่ของเรามาแล้วต้องรีบไปจับเจ้าไก่ป่าซะแล้วส่วนนกกระจิบ ส่วนนกกระจิบอะข้าจะปล่อยวิ่งนี่ก่อนนะ เดี๋ยวไม่เป็นอาหารมื้อเช้าแล้วกัน
ว้ายช่วยด้ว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 ย
อ๋อ เอาเป็นอาหารมื้อใหญ่ให้พี่เลยดีกว่านะ ถึงเดินมาเล่นแถวเนี้ยเอาเป็นอาหารมื้อใหญ่ดีกว่านะ
อุ้ยคุณสิงโตปล่อยฉันไปเถอะฉันอะตัวผอมนิดเดียวแล้วก็ยังมีน้ำหนักจับตัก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  เจ้าสิงโตโกรธมากแล้วสาที่จะไก่ป่าพูดเลยมันคิดจะกินเจ้าไก่ป่าอย่างเดียวแต่พอดีเจ้ากระต่ายคุณคุยเดินผ่านมาทางไกลพอดี ยูฮูแม่ไก่ถ้ากำลังเล่นอะไรคุณสิงโตจ๊ะ น่าสนุกจังเลย อ้าวคุณไก่คุณคุยช่วยด้วยแล้วนี่มันจะโดนเจ้าสิงโตกินไปไหนสิ อ้าวเหรอแหมโชคดีจังเอ้ยแต่ความจริงก็ไม่เกี่ยวเลยนะฉันไปก่อนนะเวลา
อ้าวไปแล้วจะตายมาดิมาดิ ช่วยด้วยอ้าว
เจ้าสิงโตปล่อยนกเจ้าสิงโตปล่อยนกกระจิบกับแม่ไก่ไปและหันมาจับเจ้ากระต่ายขนปุยแทนแล้วมันคิดว่าจะเก็บแม่ไก่ไว้เป็นอาหารมื้อกลางวันแล้วก็จะกินเจ้ากระต่ายเป็นอาหารมื้อเย็น
โอ้ เราช่างเป็นสิงโตที่ฉลาดจริงเลยแค่อาหารถึงสามมื้อ สมเป็นอาหารมื้อใหญ่ของเราจริงๆ
อ๋อ โอ้ยไม่เห็นว่าเป็นอาหารมื้อใหญ่ตรงไหนเลยแค่ตัวเล็กแค่สองสามตัวแค่เนี้ย
คุณสิงโตจริงเหรอจ๊ะอ้าวและอะไรล่ะที่อาหารที่คู่ควรของฉันอ่ะฮะ
ช้างไงล่ะจ๊ะช้างตัวใหญ่สุดๆเนี่ยถ้าคุณสิงโตกินช้างเข้าไปนะคุณสิงโตได้ไม่มาหาอาหารกินอีกตั้งหลายวันเองล่ะ
ช้างเหรอเออจริงด้วยสิช้างตัวโตขนาดนั้น ถ้าจะกินเข้าไปนะคงจะอิ่มเป็นเดือนเลยล่ะ
แต่ว่าถ้าไปหาช้างได้ที่ไหนอ่ะโอ้ยไม่ยากหรอก เมื่อกี้เนี่ยนะฉันเห็นเจ้าช้างมันกินยืนกินน้ำอยู่ตรงนี้ช้างเองอ่ะคุณสิงโตรีบไปสิก่อนที่เจ้าช้างมันจะเดินไปทางอื่นนะ
ได้ได้ได้ฉันจะรีบไปกินเจ้าช้างก่อนนะส่วนเจ้ารอที่นี่ฉันจะกลับมากินพวกเจ้าเจ้ากระต่ายคอยเฝ้าไข่ไก่ก็ต้องไปกินด้วยนะจะรีบไปก็รีบมาจ้าจ้าจ้าคุณสิงโตรีบไปเถอะทางนี้ฉันจะเฝ้าเอง
แล้วรีบกลับมากินพวกเราเลยแล้วนะ เจ้าสิงโตเจ้าเจ้าสิงโตเจ้าเซอร์โดนกระต่ายขนปุยหลอกเอาซะแล้วมันรีบวิ่งไปที่ลำธารแต่ก็ไม่เห็นช้างตั กลัวเมื่อมันรู้ว่าโดนหลอกมันจะรีบกลับที่กระต่ายคนปุยทันทีแต่มันก็ไม่พบใครเลย
ยูเจ้ากระต่ายแม่ไก่เจ้ากระจิบหายไปหมดอ่ะจะ หาหายไปหมดอ่ะ ออกมาซะดีๆนะออกมาเถอะขอร้องนะฉันอะหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
จ้า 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 ไม่มีใครอยู่แล้วจะสิงโตไม่มีใครอยู่แล้วจะสิงคุณสิงโต
นั่นเสียงใครน่ะอ๋อจุกกาเองพวกกระต่ายแม่ไก่นกกระจิบอ่ะหายไปหมด เจ้าเห็นบ้างไหม
ฮะ โธ่ไว้ เจ้าสิงโตผู้น่าสงสารข้าเล่นเวรกรรมมาตลอดเลยทำให้เจ้ามีโชคดีนะโดนสัตว์ตัวเล็กๆเลยหลายคนคุยหลอกเอาใจ ด้วยความโลภมากของเจ้า เจ้าไม่ได้อะไรสักอย่างแต่ทุกตัวเขาหนีไปหมดแล้ว
ข้าตัวเลยเจ้ากา โอ้ข้าโดนเจ้ากระต่ายของคุณหลอกเอางั้นเหรอเนี่ยโอ้ ไม่น่าโลภมากเลยเราโอ้เป็นลมดีกว่าอ่ะ
นอกจากวันนั้นเจ้าสิงโตไม่ได้กินอะไรอีกเลย มันต้องทนหิวต่อไปว่าเมื่อไหร่มันจะได้กินอาหารอีกสักที มันต้องทนหิวต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลกหน้ามักราบหารคนครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะจบไปแล้วนะคะเรื่องแรกสิงโตกับอาหารมื้อใหญ่ ต่อไปนะคะเรามาดูพี่โตขึ้นมาหน่อยคือพี่ป สามนะคะ เด็กหญิงสุนัตตาทวีวงศ์นะคะกับนิทานเรื่อง